ไม่มีข่าวไหนที่ร้อนแรงไปกว่าข่าวนี้อีกแล้วครับกับการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์ที่ถูกในหน่องเนี่ยยิงคางานเลี้ยงที่สำนักงานของกำนันนกในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับภาพใหญ่ที่วันนี้เราจะมาคุยกันหน่อยครับโอ้โหผู้มีอิทธิพลมาเฟียคุมตำรวจได้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องปฏิรูปวงการตำรวจแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับต้อนรับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องสวัสดีครับ
การที่ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยยิงตัวตายแต่ละท่านคิดยังไงนะฮะท่านเสรีตามข่าวนี้
ครับ
คิดว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยที่จบชีวิตตัวเองเนี่ยมีเงื่อนงำอะไรไหมฮะ
ที่จริงแล้วรายละเอียดพวกนี้ผมถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจนะพนักงานสอบสวนซึ่งมี
อืม
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเขารับผิดชอบอยู่
ครับ
ผมก็เลยไม่ไม่ค่อยไปติดตามข่าวพวกนี้นะ
อืม
นะผมจะมาเน้นในเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ครับ
อืม
เพราะสิ่งต่างๆที่เราผ่านมาเราผ่านมาทั้งชีวิต
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมไอ้เรื่องผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยที่แกพูดมันไม่ใช่อิทธิพล
เป็นไงฮะ แล้วแล้วเป็นอะไรครับ
มันไม่ถือเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรหรอก
อา
เราไปเรียกมันผู้มีอิทธิพลตัวเอง
อา
ถามว่าแค่ในนครปฐมมันยังอยู่ใต้ตระกูลอะไรเลย
อ๋อนี่หมายถึงกำนันนกใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม เออใช่
อาๆ
มันจะมีใหญ่สักแค่ไหนแล้ว
ก็ไป อาอา
ใช่ไหมฮะ อย่างผมเคยปราบผู้มีอิทธิพลเยอะแยะ
ครับ
ใช่ไหมเจ้าพ่อตะวันออกเคยได้ยินไหม
อืมครับ
ไอ้ปอประตูน้ำเคยได้ยินไหมไอ้มาเฟียทหารพลเอกทั้งหลายเคยได้ยินใช่ไหม
อืมอืม ครับ ครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
อืม
มันอยู่ที่ตัวเรา
อืมแต่ว่ากำนันนกทำไมถึงถึงสามารถรวมตำรวจมาได้เยอะขนาดนั้นนะฮะเลี้ยงทุกเดือนนะเขาบอกเงี้ย
ก็ไอ้ตำรวจพวกนั้นเนี่ยมันไม่เข้มแข็งพอไงอ่าสมมตินครปฐมมีปัญหา
ครับ
ทำไมผู้บัญชาไม่เลือกคนนะที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ล่ะ
อืม
จะได้ไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลพวกนี้
อืม
มันแต่งตั้งกันยังไงอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของผู้บัญชาเท่านั้นเองอย่างเมื่อวานผมไปออกรายการ Workpoint
ฮะ
โอ้เหยียดหยามศักดิ์ศรีตำรวจไทย
อาเหมือนกันนะครับ
อ่าเอ้ยผมบอกไม่ใช่
อา
เหยียดหยามศักดิ์ศรีนายกรัฐมนตรีอ่ะนะ
นายกคนไหนฮะ
นายกทั้งสองคนคนนี้นะปัจจุบันคนนี้ก่อน
คน คนปัจจุบันด้วย
ในฐานะเป็นผู้บัญชาตำรวจใช่ไหม
แต่เพิ่งมาเองนะครับ
เขาเหยียดเออนั่นแหละก็เขาเหยียบเหยียบหยามศักดิ์ศรีคุณอ่ะ
อ้ อๆๆๆอ๋อหยามเลย
แล้วคุณจะแก้ยังไงแล้วถ้าย้อนไปคุณประยุทธ์เป็นนายกมาเก้าปีแล้วคุมตำรวจน่ะ
อืมๆ ครับ
ทำได้แค่นี้เหรอฝีมือมันแค่นี้เหรอ
อืม อื
แล้วพรบตำรวจเนี่ยบอกเพิ่งปฏิรูปปีหกห้านี่เอง
มๆ ครับ
เลยเป็นอย่างนี้เหรือ
เออๆๆ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาจากตรงนี้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
คือผู้มีอำนาจไม่สามารถที่จะบริหารราชการได้พี่จะตั้งคำถามน้อง
อืม อายังไงครับ
พี่จะตั้งคำถามน้องถ้าบริษัทมีกำไรเนี่ย
อา
ซี อี โอ เก่งใช่ไหม
ครับ
เยี่ยมถ้าบริษัทเจ๊งอ่ะโทษลูกน้องป่ะ
อืม อื
หรือโทษ ซี อี โอ
มอืม
นี่ตำรวจก็เหมือนกัน
อืม
ล้มเหลวอย่างนี้นะ
อืม
อืมๆๆ
แล้วมันจะโทษใครเล่า
ก็ต้องโทษหัวนะใช่ไหมครับ
เออโทษหัวที่เออไปนั่งโทษอะไรผู้กำกับผู้การอะไรต่างๆ
อา อ๋อ
ถูกไหม
อาๆๆครับ
ไอ้พวกนั้นแก้ไม่ได้หรอก อยากจะแก้เรื่องคนเงินวัสดุอุปกรณ์ระบบต่างๆ
ครับ
ต้องแก้กฎหมายกฎหมายก็อยู่กับนายกอยู่การเมืองนั่นนะแล้วคุณไม่ทำใช่ไหม
อืมๆนี่ถือว่าเป็นเผือกร้อนของนายกเศรษฐาเลยไหมครับเพราะว่ามาปุ๊บโอ้โฮเจอคดีใหญ่อย่างงี้เลยเหรอครับ
แน่นอนคุณต้องคิดคุณต้องทำให้ได้สิอย่างเมื่อวานเขาถามพี่ทำไมตอนไปปราบเจ้าพ่อตะวันออกอะเป็นไง
อืม ฮะ เออ
อยู่ดีๆพี่ไปไม่ได้นะ
ต้องไงฮะตอนนั้น
นะ อ่ะมันต้องมีผู้ใหญ่
อ่า
ที่คิดจะปราบเจ้าพ่อตะวันออกอ่ะ
ครับ
พี่รับราชการอยู่นาแกมุกดาหาร
ครับ
พี่ก็แสดงฝีมือของพี่
อืม
แล้วพี่จะมาเจอกำนันเปาะได้ไงอ่ะถ้าผู้ใหญ่เขาไม่สั่งนั่นก็ต้องมีผู้ใหญ่
อืมอืม มอบหมายมา
ใช่ไหม คือพลเอกสิทธิ์จิรโรจน์สมัยนั้น
ครับ
ท่านสิทธิ์ท่านสิทธิ์
ท่านพลเอก
อืม
ณรงค์มหานนท์สมัยนั้น
ครับ
มึงใหญ่นักเหรอ
อ่า
เดี๋ยวกูจะหาคนมาจัดการมึงอยู่พี่ดีพี่มาเองได้ไง
อืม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 
มันอยู่ที่ผู้ใหญ่ใช่ไหมแล้วอย่างเนี้ยตั้งใครมาอยู่ในพื้นที่นครปฐมล่ะ
อืมอืม อืม
ตั้งใครมาอยู่ทางหลวงสองล่ะ
ทางหลวงสองใช่ครับ
ทำไมไม่คัดคนเข้มๆมาล่ะทั้งหมดมันอยู่ระบบทั้งนั้นเองนะ
อยู่ที่หัวนะฮะ อ่
อืม
หรือแม้แต่ตอนนี้นะ
า ครับ
เรามีนายกอบจนายกอบต
อืม
นายกเทศบาลมันตั้งเยอะแยะแล้วใช่ไหม
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนมีผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอใช่ป่ะเดี๋ยวนี้มีนายกอบจแล้ว
อืม ใช่ครับ อืม
ถามว่ามีกำนันไว้ทำไมเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านไว้ทำไมทำไมไม่ยกเลิกเงินเดือนมันซ้ำซ้อนกัน
อา อา
กำนันผู้ใหญ่บ้านอยากจะบริหารก็ไปสมัครนายกอบตอบจไว้ดิ
อ๋ออาขึ้นไปเลย
ใช่ไหมก็ยังคงอยู่กินเงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ แต่ล่าสุดเพิ่งขึ้นเงินเดือนให้ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเองนะ
แล้วมีอิทธิพลอีก อ้าวก็แม่งมีแต่เอาใจแทนที่มันจะแก้ไข
ครับ
จริงไหม
เออ
พี่ไม่ได้กลัวเสียคะแนนเสียงนะ
เอางี้กำนันผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บางคนที่เขารู้สึกว่าเขาทำดีเขาจะเสียน้ำใจหรือเปล่าฮะ
นะ ไม่ต้องก็ต้องยกเลิกระบบเลยคุณอยากบริหารเนี่ยคุณไปสมัครนายกอบตที่
อ
อืม
นายกเทศบาลไปดิ
า อา
อืม
อ่าใช่ไหมมันก็สมัครเหมือนกัน
ๆๆๆ ครับ
ซื้อเสียงเหมือนกันนี่อ่ะ ใช่ไหม
<laughs> เรื่องที่ว่าตำรวจเนี่ยสามารถไปนำขบวนให้กับใครได้ไหมเนี่ยแล้วยิ่งพอมีภาพกำนันนกอย่างเงี้ยคนยิ่งไปกันใหญ่แล้วเฮ้ยโหตำรวจไปคุ้มกันไปนำขบวนเนี่ยภาพเนี้ยฮะคือในความเป็นจริงแล้วมัน คนก็วิพากษ์วิจารณ์ศักดิ์ศรีตำรวจนะฮะ
คือพูดจริงๆนะพี่เป็นตำรวจมานะตอนเป็นผู้การกองปราบนะเราก็จะต้องทำงานให้เต็มที่ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยแล้วคนไปไหนอะรถลาขึ้นไม้ขึ้นมือไปไหน
อา
คนแม่งไปตามนายตามนู่นตามนี่ไปถือย่ามพระไปอะไรต่ออะไรติดตามรัฐมนตรีขับรถนำขบวนตั้งแต่นายกหรือการมงการเมืองเอาไปหมดใช่ไหมแม้แต่ผู้บัญชาเราเข้าไป
เออๆ เออ
นะทั้งคนทั้งรถลา
เออ
พี่เรียกหมด
เรียกกลับมา
เรียกกลับมาหมด
เออ
ไม่งานแม่งระเบิดพี่เลย นะระเบิดห้องทำงานเลย
<laughs> เออ
ก็ใช่ไหมเราโอ้ยกูจะไปใส่ใจอะไรมึงนั่นมาก็ล่อกันไปก็ล่อกันเต็มที่ใช่ไหมื
อืม อืมๆ อ มๆ
จนปฏิวัติอ่ะพี่ไม่ยอมจนตั้งปฏิวัติอ่ะ
อืม ครับ
สมัยปีสามสี่บิ๊กจอร์ดอ่ะ
อืม อืมเออ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องเด็กที่จะไปอยู่ขับรถนำขบวนคนนู้นนี้นะ
อือๆๆๆ
สมัยพี่พี่เป็นพลตำรวจตรีพี่ก็ไม่ยอมแล้วแต่ว่าคนอื่นนะเราจะไป
อืม อะอย่างอย่างที่เกิดทุกวันเนี้ยครับ
นะคนอื่นแล้วเราจะไปคิดแทนได้เหรอ
อ๋
นะไอ้คนอื่น
อ่าน
อ
มันก็อยากนู่นไอ้คนอื่นก็อยากนี่
ไปอ่านตอนนั้นตอนเป็นผบตรยังยังยังตำหนิเรื่องรถนำขบวนเลย
เออใช่ไหม
นะไอ้ นะไอ้คนอื่นก็อยากนู่นคนอย่างนี้แล้วเป็นไง
เออ
มันบางทีมันขอมาได้ไปมันก็ได้ดีอะไรเงี้ย
อืมอืม
สรุปแล้วเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำงานให้กับราชการเนี่ย
ไม่มี
มันไม่ได้ทำงานเลยไปอยู่ที่นู่นที่นี่
ไม่มีเลย ไปตามกันหมดเออ
งานถึงไม่มีประสิทธิภาพไง นะ
อ๋ออ่ะแล้วแล้วอย่างอย่างประเด็นเมื่อเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ปรเมศบอกนะว่าไอ้เรื่องวิสามัญหน่องเนี่ย
เนี่ย อ่า
มุมของคุณเสรีพิศุทธ์ว่าไงฮะอืม
ก็เห็นเขาวิสามัญพูดง่ายมันต้องเกิดจากการต่อสู้กับเจ้าพนักงาน
อืม
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วต้องมีชันสูตรพลิกศพ
อืม
ต้องมีอัยการเข้าไปร่วม
อืม
ไต่สวนอีก
อืม
อ่าใ
ศาลไต่สวน
อืม
ช่ไหม
อีก
แล้วอัยการว่าไงอ่ะ
อืม
เห็นเห็นด้วยเปล่าถ้าเห็นด้วยโอเคก็ทำสำนวนไต่สวนสั่งไม่ฟ้องไป
อืม อ
อืม
พี่ก็เคยยิงโจรปล้นธนาคารที่มุกดาหารเมื่อปีสองสองอ่ะก็มันล็อกคอผู้หญิงเป็นตัวประกันนะพี่ก็คลานก็ไปยิง
า อืม อืม
มันไม่ได้ต่อสู้เลยนะ
อืม
แต่เวลาทำสำนวนก็ต้องมันต่อสู้ใช่ไหมอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง
อืม อืม
มันไอ้เรื่องหน่องไอ้หน่องก็เหมือนกัน
ครับ
นะเชื่อว่าตอนนี้สำนวนถึงอัยการยังไม่รู้
อืม ยัง มันต้องไต่สวนการตายก่อน
อ่าแต่สรุปแล้วมันก็คงต้องเป็นไปตามเนี่ยแหละ
เออๆๆ อา
ถูกไหม
อืม
ครับเออ
เออเริ่มเริ่มเมื่อมันตายไปแล้วจะจะไปถามมันได้ไงวะตกลงมันยิง
<chuckles>
ใช่
ตำรวจหรือตำรวจยิงเก็บมันเนี่ย
ครับ
ครับ
สรุปไหมการกระทำของรัฐยังไม่สามารถที่จะดูแลให้ผู้ปฏิบัติทำงานให้ได้ตามที่คุณออกกฎหมายมาเลย
อืม
อืม
จริงไหมล่ะ
ครับ
จริง
ออกกฎหมายออกออกออกแต่เวลาปฏิบัติไม่ได้โทษใครจะมาโทษผู้ปฏิบัติเหรอ
อืม ครับ
ทำไมไม่โทษคนออกอยากให้รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีอย่าดูแค่นี้นะ
อืม เออ
มันไม่ได้มาทุจริตกันแค่ตรงนี้นะ
อืม
จริงๆมัน
มันจะรุดอย่างนี้ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศเลยเหรอครับ
เออแล้วก็บรรดารัฐมนตรีมือของท่านนั่นละทำพวกนี้ทั้งนั้น
อืม
อุ๊ย
<chuckles>
นะไปดูกันให้ดี
เออ เออ
นะถ้าคุณไม่ดูคณะรัฐมนตรีคุณให้ดีปัญหาพวกนี้แก้ไม่ได้
เออ
อื
อืม
ใช่ไหมพี่ถึงบอกแก้ต้องแก้ข้างบน
ม แต่ว่าพอพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องถามอดีตนายตำรวจอย่างคุณเสรีพิศุทธ์ว่า คนก็พูดถึงคำว่าซุ้มมือปืนผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ณณวันนี้เนี่ยคือถ้าถ้าดูแล้วเนี่ย มันยังมีอยู่ไหมฮะ
มันก็ยังมีอยู่อีกนั่นแหละนะเพราะปืนมันโอ้โหไม่รู้มีเท่าไหร่
อืม
สิบสามล้านกระบอก
หา หาง่ายกว่าเดิมนะทุกวันนี้
มากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายพรรคเสรีรวมไทยในการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยนะ
เออ เนี่ยที่ผ่านมา
นโยบายเก็บอาวุธหยุดความตายเนี่ยมีอยู่พรรคเดียวเก็บอาวุธหยุดความตายทำไมมันอย่างนั้นนะคิดสมมติฐานง่ายๆ
อืม สมมุติว่าถ้าได้ถ้าได้ทำนโยบายเนี้ยคือทำยังไงฮะเก็บอาวุธหยุดความตายเพราะตอนนี้ปืนมันเยอะเหลือเกิน
อ่า แล้วก็ คือคือตอนนี้ไม่ได้ทำอยู่แล้ว
อ่าสมมุติสมมุติ
ลาออกมาแล้วถูกไหม
อ่า ครับ
สองอยากจะให้ทำก็ฝากคุณอนุทินในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยไป
อ่าอ่า มทหนึ่งคนใหม่
คุณอยากจะปราบมาเฟียด้วยใช่ไหม
อืม
อ่าคุณฝากคุณไปไปแก้ไขพรบอาวุธปืนซะ
อ่า
นะที่คนมีอาวุธปืนต้องขออนุญาตอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วมันมีอาวุธไม่มีทะเบียนก็มีไม่มีก็มีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับอืม
นะ คนไม่มีทะเบียนเนี่ยนะมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเราออกกฎหมายมาเสร็จนะใครมีอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนนะให้เวลา
อืม อืม
หกเดือนเอามาคืนให้หมด
อ่า
นะไม่มีการเรียกร้องใดๆ
อ่า
ถ้าหลังจากหกเดือนไปแล้วนะ
อ่าถ้าไม่คืน
ถูกจับได้นะ
อ่า
ถูกจับได้ต้องจำคุกตลอดชีวิตเอา
อ๋อคือให้โทษหนักไปเลย
เอ่อเอาอาวุธปืนไปยิงใครเจ็บตายก็แล้วแต่ประหารชีวิตส่วน
อา อ๋
คนที่มีอาวุธปืนใช่ไหม
อ่าที่มีทะเบียนอ่ะ
มีทะเบียนอย่างไอ้ไอ้ไอ้หน่องที่เอาปืนตำรวจไปยิงเนี่ยปืนปืนมีทะเบียนใช่ไหม
อา ใช่ครับ
ก็ไปซื้อซื้อซื้อมาถูกไหม
อืม
แล้วซื้อมาแล้วไปไงก็เอาไปยิงเขาตายไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนมีทะเบียนก็เอามาคืน
อืม ครับ
แต่รัฐคืนเงินให้เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งประชาชนนะทั้งหลายก็จะไม่มีอาวุธปืนแล้วแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะ
ครับ อืม
ต้องมีไหมมีได้แค่ไหน
อืมอืมๆ
ใช่ไหมฮะเพราะเจ้าหน้าที่ต้องใช้ในการปราบปรามเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างตำรวจทหารป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานใครๆกันแล้วแต่มันก็มีได้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเวลาคุณมาเข้าเวร
ใช่ครับ อืม อืมๆ ครับ
เบิกมาใช้
อืมๆ
เวลาออกเวรคืนคุณกลับบ้านก็มือเปล่า
อาอาแต่บางคนเขาบอกว่าตำรวจต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม ทุกคนไม่มีปืนแล้วก็ไม่ต้องที่ยิงยิงกันเนี่ยมีปืนพอเสียงปืนดังดังขึ้นเนี่ยนะ
อืม อืม
จริงๆแล้วตำรวจตั้งยี่สิบกว่าคนนะ
ใช่ครับ
มันจะต้องมีนะคนที่จะต้องจัดการปัญหาตรงนี้
เออแล้วมีระดับผู้กำกับอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
นะ อ่านั่นแหละจะพุ่งกลับจะยศไหน
เออ
พอถึงเวลาจิตใจมันไม่เหมือนกันหรอกน้อง
อืม
ไอ้พลตำรวจมันจะเด็ดขาดเข้มแข็งกว่าผู้กำกับก็ได้
อื
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเสียงปืนดังขึ้นปั๊บนะมันจะต้องมีอ่าอย่างที่เห็น
มๆ
อืม
คนเอาคนเจ็บบาดเจ็บไปโรงพยาบาล
อะไปโรงพยาบาลครับ
อีกคนจะต้องจับคนร้ายให้ได้ใช่ไหม
นายหน่อง อา
ยิงต่อสู้ไม่ต่อสู้ไม่ใช่ปล่อยให้มันหนีกูไม่ทำอะไรอะไรเงี้ย
จริงๆจับได้แล้วด้วยนะแต่ปล่อย
นะก็
จับได้แล้ว
ไป
นะ
จับได้แล้ว ดึงปืนได้แล้ว
อ่าเห็นไหม
เออ แต่แต่ไม่ใช่ปล่อยไปอย่างเดียวพาหลบหนี
นะครับ อ่านะมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะถ้า
<laughs>
เออ
จับจริงๆจับได้มาก็
อื
ได้
จับได้ใช่ไหม
ได้
มอืมๆๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนไม่มีอาวุธปืนนะ
ครับ
มันทะเลาะกันมันก็ชกกันนั่นนะ
<chuckles> เออมันก็ไม่ก็ไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับ
นะ สิงคโปร์ทั้งประเทศนะมันมีอาวุธปืน สองพัน กระบอกทั้งประเทศพี่จำไม่ได้ประเทศไหนนะออกนโยบายมาหลังพี่เนี่ยเขาเสร็จแล้ว
ครับ อืม
เก็บอาวุธหมดแล้วนะพี่กำลังให้ค้นอยู่เคยอ่านแต่ไม่ได้เคยเก็บไว้นะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากคุณอนุทินไปด้วยเลย
อืมๆ อา ได้ครับได้ครับ
นะถ้าเก็บอาวุธหมดนะ
เออมันจะดีขึ้น
นะ ไอ้ไอ้ใครจะค้าวงอาวุธช่างมัน
เออ
นะกูยึดหมดคุณไปประกอบอาชีพใหม่ก็แล้วกัน
อ
อืม
อย่าไปคำนึงถึงใช่ไหม
า ครับครับอืม
นะเอาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองไว้ก่อน
อื
จะไม่มีคดีไปสู่อัยกงอัยการหรอกนะ
มๆๆๆ อืมๆ
ไม่มีถึงสงสารด้วย
นั่นน่าจะเป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่มีปืน
เอ
อ่าญี่ปุ่นไม่มี
ไม่มีญี่ปุ่น
อๆ
โด
ไม่มีปืน
ๆคุณเสรีพิศุทธ์ครับแต่ก่อนเนี่ยที่อะยุคสมัยที่เป็นผบตรเนี่ย จัดการยังไงครับซุ้มมือปืนเอามาใช้กับสมัยนี้ได้ไหมครับ
นะ มันมันอยู่ที่ตัวผู้บัญชาเนี่ยนะพื้นที่ไหนอะสมมติพื้นที่นครปฐม
ครับ
เราก็ต้องตั้งคนที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ที่
อืม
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 พื้นที่ไหนเราก็สามารถบริหารจัดการได้
ครับ
ถูกไหมถ้าเราเราคิดไม่เป็นทำไม่เป็นมันก็จะเป็นอย่างนี้หรอกนะ
อืม อืม
อย่างไงเรวัตอ่ะ
อืม
พี่เป็นคนตั้งไปเป็นผู้การเมืองกาญ
ครับ
ใช่ไหมมันก็จัดการซะเรียบร้อยเลย
อ
ใช่ไหม
<chuckles>
า
เนี่ยเมืองกาญมีปัญหาแล้วไม่มีเรวัตจัดการหมด
อื มๆๆ
แต่ถ้าเสรีบอกไอ้เรวัตมึงไปอยู่เจเลไงไอ้เรวัตก็ไม่ได้แสดงอะไรหรอก
อืม อ
ใช่ไหมื
มครับ
มันอยู่ที่ผู้บัญชาที่จะบริหารงานนามบุคคลใช่ไหมแล้วจัดการระบบต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็
ครับ อืม อืม
ปูนบำเหน็จความชอบให้เขา
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับๆ
นะครับ
บางคนก็บอกตำรวจเนี่ยเงินเดือนน้อย ก็เลยเป็นเหตุว่าต้องไปรับจ็อบอย่างอื่น อย่างเงี้ย เพราะว่าคนนั้นเขาให้ผลประโยชน์
อืม
คนนี้ให้ผลประโยชน์เนี่ยมัน
อืม
มันจะเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาไหมครับ?
คือจริงๆพอให้เงินเดือนตำรวจน้อยใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้ถามเด็กขับรถพี่ได้เท่าไหร่ตอนนี้เป็นตำรวจมา
อืม
สี่ห้า ปีแล้วได้ หมื่นหกพัน แล้วตอนเป็นแรกๆเท่าไหร่ได้ หมื่นสามพัน
อา
หมื่นสามพัน วันเท่าไหร่สี่ร้อยบาทท่านปรเมศพอใช้
อืมยิ่งอยู่กรุงเทพนี่ลำบาก
<laughs> ใช่ไหม เนี่ยทีนี้ทำไมต้องได้แค่นี้ล่ะ
ครับ
ก็ไปกำหนดวุฒิเขาว่ามาสมัครรับราชการตำรวจแล้วใช้วุฒิไอ้มหกตอนนี้มหก
อา อืมม. หกครับ
แค่นี้เองวุฒิมันต่ำอะใช่ไหมมันก็ต้องได้ให้เงินเดือนตามวุฒิ
อืม อา ครับ
ใช่ไหม
อืม
สมัยพี่เนี่ยยังไม่ต้องถึงนายกนะ
อืม
พี่เป็นผู้จัดการตำรวจเนี่ยพี่ก็แก้ไขเองนะ
ครับ
ไม่รอนายกมาแก้นะแทนที่จะเปิดรับวุฒิมหกมาเป็นในสิบนะ
อืม
พี่ก็เปิดรับปริญญาตรีมาเป็นในสิบเจ้าหน้าที่กองบัญชาการศึกษาก็บอกว่าไม่ได้นะเขาให้รับมหกพี่ก็ถามบอกว่าแล้วปริญญาตรีจบมหกไหม
อืม
จบอ่ะ
<laughs>
อืม
เพราะอะไรเพราะตอนพี่เข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะเขารับมศสาม
ครับ
พี่สอบเข้าไม่ได้
อืม
พี่ต้องไปเรียนมศสี่
อืม
อ่ะถึงมาสอบแล้วเขารับทำไมอ่ะมศสี่
ครับ
เตรียมทหารเนี่ยรับมศสามด้วยสี่ด้วยห้าด้วย
อา
ท่านสุจินดาเนี่ยเรียนแพทย์ยังมาเข้าเลย
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาเองเราก็รับปริญญาโอ้เข้ามาเต็มเลยคนนักกฎหมายทนายความนะ
ครับ อืม อืม
ผู้จัดการนู่นนี่อะไรต่างๆมีคนมารู้เข้ามาแ
อืมอืม
ครับ
ค่นี้นะก็เรียนสูงกว่าเอาอย่างน้อยก็สี่ปีแล้ว
อืม
นะความรู้ก็มี
อืม
อายุก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ไม่ได้ให้เขาสูงขึ้นนะเพียงแต่ว่าเมื่อเขามาเป็นตำรวจแล้วเดี๋ยวเปิดสอบสัญญาบัตรให้ให้สอบ
ครับ อืม อื
คนเข้ามาเต็มเลยเพราะอะไรอยากเป็นตำรวจอยากมีสวัสดิการนะค่ารักษาพยาบาลตัวเองครอบครัวบิดามารดาอย่างเงี้ยนะส่วนสัญญาบัตรพี่ไม่ได้รับปริญญาตรีเนี่ยนะ
มๆครับ อืมๆ ครับ ครับ
พี่รับผมรับเนติบัณฑิตมานะท่านนะเ
อืม ใ
อืม
ต็มเลย
ช่
นะแล้วก็บอกเลยเดี๋ยวถ้าอัยการก็เปิดนะไปสอบศาลผู้พิพากษาเสิร์ชไปสอบมันก็เชื่อพี่นะ
อือ ๆ ๆๆ ครับ
เดี๋ยวนี้มีตำรวจที่ไปอัยการตำรวจเป็นผู้พิพากษาเยอะ
เยอะ
อ
เยอะ
นะครับ
า
พี่ยังบอกเลยต่อไปนี้ถ้าตำรวจนะรับเนติบัณฑิตมาหมด
ครับ
อัยการจะเอาที่ไหนล่ะเพราะมันอยู่ที่ตำรวจใช่ไหม
เออๆ อ๋อ
นะต่อไปเนี่ยมันก็ทยอยไป อัยการก็จะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สอง
อื
อืม
ศาลก็เป็นที่สาม
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
นะแล้วพอพี่เอาเนติบัณฑิตต่อไปพี่ก็ต้องปรับวุฒิแล้ว
อืมๆ
เฮ้ยทำไมอัยการเนี่ยก็วุฒิเดียวกันเนี่ยผู้พิพากษาก็วุฒิเดียวกันเนี่ย
ครับ เออ
ทำไมเงินเดือนเท่านั้นน่ะทำไมนี้ต่ำกว่า
เดี๋ยวมันก็
อ๋
มากอ่ะ
ขึ้นไปเอง
ใช่ไหมมันต้อง
อ
เข้าใจ
เข้าสู่กระบวนการเพื่อที่แก้ไขไปได้
อาๆ ๆ ๆ เออ
อย่างโรงเรียนตำรวจพี่ทำไม่ทัน
ครับ
เขารับเตรียมทหารสองปีใช่ไหม
อืม
เรียนตำรวจสี่ปีเป็นหกปี
ครับ อืม
รัฐจ่ายหกปีได้นายตำรวจคนหนึ่ง
อืม
แต่เอามหาวิทยาลัยมาเลย ไม่ต้องเสียสักบาทได้ตำรวจคนหนึ่ง
เออ อ
อืม
ถามว่าใครมันเก่งกว่ากันเนี่ย
ืม อือ ๆ ๆๆอืม
ไม่แน่นะไม่ใช่ว่านักเรียนตำรวจมันจะเก่งกับมหาวิทยาลัยนะ
อืมๆ
มันก็สูสีสูสี
ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยนะมันใกล้เคียงกันนะ
อืม เออ
นี่ที่พี่จะปรับก็คือคงโรงเรียนนายตำรวจไว้แต่ไม่เอาละเสียเวลาหกปีเสียเงินหกปี
ครับ เออ
อื
ใช่ไหม
ครับ
ม ๆ ๆ
เอาเลยรับปริญญาตรีเข้ามาเลย
ก็รับป.ตรีมาเลยอาครับ
ใช่ไหมแล้วเรียนไอ้สิ่งที่เขายังไม่ได้เรียนน่ะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่าส่วนใหญ่เรียนกฎหมายใช่ไหม
อา
จะเรียนการสืบสวนสอบสวนการป้องกันจับกุมการรบในป่าการใช้วุฒินะนู่นนี่นั่นอะไร
อืม อืม ครับ
อือ ๆ ๆๆ
ต่างๆแล้วสองปีให้ปริญญาโท
อ๋อ
แล้วก็มาปรับวุฒิเงินเดือนก็สูงขึ้น
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เออ
คุณภาพก็ดีขึ้นนะนะไอ้ไอ้เงินเดือนก็สูงขึ้น
อือ ๆ
เนี่ยต้องคิดพัฒนาเป็นระบบอะไรต่างๆนะ
อา งั้นนี่ต้องฝาก ฝาก ผบ.ตร. คนใหม่กับนายกคนใหม่ไหมครับ เรื่องนี้
ฝากผบตรคนใหม่มันไม่ได้ผล
เออ
อืมฝากนายก
เพราะพี่
เออ
<chuckles>
พี่ทำนะไอ้พัชรวาทเนี่ยมาต่อพี่มันยังเลิกเลย
อา
เข้าใจไหม
ครับ
อ้าวพี่แบ่งงานจนกระทั่งมันถึงสถานีตำรวจเลยนะ
อืม
เป็นงานปกครองป้องกันแต่ก่อนเขาเรียกงานป้องกันปราบปราม
ครับ
พี่ก็แบ่งปกครองป้องกัน
อือๆ ๆ
อืม
แล้วก็สืบสวนปราบปรามแล้วสืบสวนสอบสวนพนักงานสอบสวนอะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้ปกครองป้องกันนะคุณทำหน้าที่ป้องกันอาชญากรรมอย่างเดียวไม่ให้มี
อืม
อืม
ไม่ให้มีเกิดขึ้นเลย
ครับ
ถามว่าถ้าป้องกันดีทั้งหมดนะ
อืม
จะมีคดีไหม
อืม
ไม่มี
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ไม่มีอัยการก็ตกงานผู้
อืมๆ
<chuckles>
พิพากษาก็ตกงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราทุ่มเทตรงนี้ให้ได้ซะก่อนที
อืม
อืม
แต่ว่าไอ้คนมาตอบผมไม่เข้าใจมันก็ไปรวมป้องอ่าอ่าป้องกันกับปราบปรามด้วยกันอีกพอรวมปุ๊บคนมันก็ไปทำแต่ปราบปรามเพราะได้เงินเนี่ย
อืมๆ อืม อ๋อ
ใช่ไหม คนเข้าเมืองมากูได้เงินไอ้นู่นมากูได้เงินมันเลยไม่ไปป้องกันคดีเกิดขึ้นอัยการก็หนักศาลก็
ครับ
อืม
หนักแต่ถ้าตำรวจทุ่มเทอย่างเดียวนะ
อือ ๆ ๆ
ป้องกันไม่ให้มีคดีเกิดขึ้นเลยนะ
ครับ
ถึงจะมีเล็ดรอดบ้างมันก็จะน้อยใช่ไหม
อืม
อืม ๆ
พอไม่มีคดีเกิดอัยการ happy เลยศาลก็
อือ ถูก
เออ สบายเลย
สบาย ทำไมจะไม่คิดกันบ้างอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มคน
เนาะ อ๋อ
ทำไมไม่ต้องคิดกันบ้างอ่ะ
อา ต้องแก้ทั้งระบบนะแบบนี้ใช่ไหมครับเออ
ใช่ใช่มันคนต้องเป็นคนต้องเข้าใจ
ๆ ๆ ครับ
นะ
ๆ เรื่องส่วยสติ๊กเกอร์ ส่วยรถบรรทุก เรื่องฮั้วประมูลเนี่ย ในมุมของคุณเสรีพิศุทธ์คิดยังไงครับ คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ถึงขนาดยิงกันตายเลยไหมครับ?
อ๋อคิดว่าแน่นอนนะมันหลายผลประโยชน์ทั้งนั้นนี่จริงๆแล้วมันแก้ได้ตอนพี่ผมเป็นผู้จัดการตำรวจสอบสวนกลางนะ
ครับ
ลองไปเอาข่าวมาดูได้
อืม
ย้ายตำรวจทางหลวงไปประมาณห้าสิบคนเหตุก็คุณอยู่มาตั้งนาน
นี่
อา
แล้วแก้ไขปัญหาทำไมไม่ได้
เห็นด้วย
อ๋อ
อย่างคุณอ๊อฟเป็นตำรวจทางหลวงมาสามสิบปีแล้ว
ครับ
มันก็ยังโกงอยู่ทุกวันเนี้ยนะ
ก็ยังเกิดเหตุเหมือนเดิม
เออเพราะฉะนั้นก็คุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นแล้ว
อ๋อ
ผมก็คัดตัวคนมาใหม่
อืม
เราเราต้องกล้าคิดกล้าทำแต่ถ้ายังปล่อยไว้มันจะไปแก้อะไรก็พฤติกรรมมันเคยทำอย่างนี้อย่างนี้อยู่ตลอดนะนะ
ครับ อืม อืม ๆ ๆ ๆ ครับ อ้าว แล้วอย่างเคสนี้เนี่ย
นะ
แปลว่าต้องเอาผิดถึง ระดับไหนฮะว่าถ้าเอาตามข่าวก่อนนะฮะตามข่าวก็คือเขาบอกสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวเนี่ยคือแบบตรงฉินมากไม่ยอมแต่กลายเป็นว่าเหมือนคนอื่นๆก็ก็ยอมกำนันนกหรือเปล่าแล้วระดับผู้บังคับบัญชาของสารวัตรเนี่ยมันจะต้องโดนไปถึงระดับไหนฮะ
สารวัตรไม่พอหรอก
อืม
ถามว่าคนเป็นผู้กำกับผู้กำการเนี่ยคุณบริหารปกครองผู้ใต้บัญชายังไง
อืม
นะให้ให้มีพฤติกรรมอย่างนี้
ครับ
คุณปกครองดูแลเขาไม่ได้คุณก็ไม่ควรเป็นผู้บัญชา
อืม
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 เขาใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วถ้าถามผู้จริงอ่ะมันส่งสวยให้เปล่า
อืม
นะมันก็เก็บเก็บเก็บส่งคุณคุณเป็นผู้บัญชามันต้องมีความรับผิดชอบ
ครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้ผู้ใต้บัญชากระทำผิดแล้วก็ไปลงโทษเฉพาะผู้กระทำความผิด
อืมอืม
อืมอืม
ไม่ได้หรอก
อันนี้แค่พื้นที่เดียวอะ นครปฐมอะ แปลว่าที่อื่นเนี่ยก็
มันทุกหน่วยนะไม่ใช่เฉพาะทางหลวงนะ
<chuckles>
ทุกหน่วย
ทุกหน่วยนะนะ
อ่า
นะเพียงแต่มันจะเกิดเรื่องไม่เกิดเรื่องไม่เกิดเรื่องก็ไม่ได้นั่นอะไร
อืม บางคนบอกว่าคุณวิโรจน์สสก้าวไกลไม่น่าไปพูดไม่น่าไปขุดเรื่องส่วยสติกเกอร์เลยเนี่ยทำให้กลายเป็นอย่างนี้กันไปหมด
มันไม่เกี่ยวหรอกวิโรจน์เขาเจอก็อยากจะพูดก็พูดแต่นี่มาอยู่ที่ตำรวจนั่นแหละ
ครับ อืมทุกวันนี้ยังมีไหมส่วยสติกเกอร์เขาบอกบางทีเปลี่ยนไปอยู่ในไลน์ในโซเชียล
ไม่รู้ <laughs> มันหมดสมัยเราแล้ว
อ๋อ
<laughs> หมดสมัยเราเราบางทีเราตามก็ไม่ทันด้วยซ้ำไป
อืมแล้วเราเราจะจัดการหรือเราจะเคลียร์ยังไงดีครับเพราะเนี่ยมันมันเหมือนมันเป็นอะไรที่มันฝังลึก
ก็อย่างที่ อย่างที่ท่านบอกว่าต้องอยู่ที่ตัวผู้ใหญ่
คือถ้าจัดการพี่ถึงบอกการเมืองเป็นหลักไงคือตอนนี้นะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล
อืม อืม
นายกรัฐมนตรีเป็นคนตั้งผบตร
ครับ
แล้วหลังจากนั้นรองผู้ช่วยผู้จัดการผู้การอะไรก็แล้วแต่นะ
อืม
นักการเมืองมันก็ยื่นบัญชีให้นายก
ฮะ
มันก็อยากได้ผู้การผู้บัญชาการไปอยู่คุมพื้นที่เขาสิ
อืม
นายกก็ส่งมาให้ผบผบก็เลยตั้งคนของนักการเมืองดำรงตำแหน่งนู่นหมด
อืม ครับ
ไอ้ไอ้พวกนี้มันก็ต้องชดใช้รับใช้พวกนักการเมือง
อืม อืม
อืม
มันไม่ได้ไปสนใจใครหรอกใช่ไหม
อืมอืม
พี่ถึงบอกว่าประธานกตลนายกต้องออกไปเอาเหมือนตุลาการเข้าประธานศาลฎีกาเป็นประธานศาลฎีกา
อืม ครับ
ของอัยการเหมือนกันการเมืองเขาก็มายุ่งไม่ได้ใช่ไหมให้อ่า
อืม
อธิบดีขึ้นไปใช่ไหมฮะ
อดีตเอาอ่าอดีต อ่า
อธิบดีขึ้นไปที่เกษียณแล้วลงสมัคร
แล้วก็อดีตอัยการสูงสุดรองอัยการสูงสุดเป็นประธาน
อืม
สมัครใช่ไหมแล้วก็เลือกเอาเป็นประธาน
ครับ
กอถึงจะไปส่งบัญชีเขาได้ไงเขาก็บริหารเขาได้ของตำรวจถ้า
อืม อืม
ดำเนินการตั้งกันเองนะให้อดีต รองอธิบดีรองผบตรขึ้นไปนะที่เกษียณแล้วเนี่ยนะ ลงสมัครแล้วเลือกกันไปเขาก็บริหารงานได้การเมืองก็แทรกไม่ได้แล้ว
ครับ อื
อืม
ใช่ไหมพอการเมืองเขารู้คนคนไหนควรจะเป็นผู้จัดการนครบาลคนไหนควรจะเป็นผู้การทางหลวงคนไหนเขาสามารถจัดการกันได้แต่นี่ต้องจัดการตามบัญชีนักการเมือง
ม อืม อืม อื
มันก็ไปไม่ได้หรอกน้องไปไม่รอดหรอก
ม
นะ
คิดว่านายกเศรษฐาจะ ไหวไหมฮะ
ผมก็ไม่รู้ท่านนะถ้าท่านรับตำแหน่งเยอะนะมันก็ไม่ไหว
อา อ่านายกควบคลังเป็นประธานกตร
ใช่ไหม เออประธานตลอดแล้วเดี๋ยวจะเป็นประธานคณะกรรมการอีกไม่รู้กี่คณะนะ
อืม
อืม
มันจะไม่ไหวนะ
อืมอือๆๆๆ
นะครับคือนายกก็ต้องรับผิดชอบน้อยๆหน่อยใช้ นะความรู้ความคิดมองให้ทั่วทุกหน่วยงานเลยแล้วแก้ไขปัญหา
เออ ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าไปติดยึดเหมือนคุณประยุทธ์นะโอ้โหไม่ได้แก้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเป็นประธานกตลเดือนแกก็มาประชุมครั้งหนึ่ง
อืม ๆๆ อา อืม
แล้วก็กลับแล้วมันจะแก้อะไรเนี่ย
อืมครับ
ใช่ไหมแก้ไม่ได้
อืมๆครับ
ต้องเข้มแข็งนะน้อง พี่อยู่เมืองชลเนี่ยนะโอ้เสาร์อาทิตย์มาผู้โยงผู้ใหญ่ไปตีกอล์ฟกันทั้งนั้นนะ
เป็นไงครับ?
<chuckles>
เราทำอะไรครับ?
ใช่ไหม ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราเราไม่ไป
เออ เออ
ถามทำไมไม่ไปอ่ะ
<chuckles>
เออ
ไปผมเสียเวลาทำงานผม
อา
นะแล้วจริงๆแล้วเวลานายไปตีกอล์ฟไอ้สารวัตรที่นู่นผู้กำกับที่นั่นก็ไปนะ
ไหนหมดอะ
แล้วทิ้งงานไม่ทำงานแต่พวกนั้นได้ดี
อ๋อ
เราก็ไม่ไป เราอยู่ของเราอย่างเงี้ยนะ
เออ
จะได้ดีก็ได้ดีไม่ได้ดีก็ไม่เป็นไร
ๆ ๆ ๆ ครับ
ใช่ไหมเราต้องยึดมั่น
อืม ๆ ๆ
อันนี้วัฒนธรรมไม่ใช่ของตำรวจอย่างเดียวนะ
ครับ วง
เกือบทุกหน่วยงาน
ในคนไทยเป็น
ฟัง ฟังแล้วรู้สึกหดหู่
ฟังแล้วเหนื่อย ตอนพี่เป็นผบตรนะท่านสุริยุทธ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ถึงเลือกพี่ไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่ถึงทำงานได้เต็มที่
อืม
แล้วท่านสนับสนุนเต็มที่แต่ถ้านายกมาจากนักการเมืองนะโอ้ยไปไม่รอดหรอกท่านสุริยุทธ์ไม่เคยก้าวก่ายพี่แม้แต่นั่นเดียวปล่อยอิสระเต็มที่ให้บริหารเต็มที่
ครับ อืม อืม ๆ ครับอืม
เราก็ ทำงานสบายเลยนะ
อืม ๆ
เหมือนที่ท่านพูดเรื่องรถนำนะผมบอก
อา
ท่านสิทธิ์จีระโรจน์รัฐมนตรีมหาดไทยวันนั้นนะ
ครับ
มีรถนำนะมอเตอร์ไซค์คันเดียวคนแรกนะ
เห็นไหม เห็นไหมท่านสิทธิ์ตั้งพี่ไปเป็นผู้กำกับเมืองชล
อา ๆ
ให้ปราบกำนันเนี่ยท่านสิทธิ์เราต้องได้ผู้ใหญ่แบบนี้
ท่านเสรีฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ตามข่าวนี้หน่อยครับ บางคนบอกว่า โอ้ ไม่ไหวแล้ววงการสีกากีตอนนี้
อืมพอเรื่องมันเกิดขึ้นมันก็ต้องคิดว่ามีอะไรเสียก็ต้องมีมีอะไรดีก็ต้องมีอะไรเสียบ้างไม่ได้เรื่องเรื่องเสียก็เห็นกันอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ถูกไหม
อืม อืม
ซึ่งจะต้องแก้ไขกันต่อไป
ครับ
ส่วนเรื่องดีก็คือว่าต่อไปเราจะได้ไม่มีรัฐมนตรีที่เป็นกำนันลักษณะอย่างเงี้ยนะนะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่เห็นเหรอเส้นทางกำนันเยอะแยะเลย
อ๋อ
กำนันเสียกำนันเป้ากำนันน้องกำนันนู่นนี่นั่นอะไรคุณสุเทพยังเป็นกำนันเลย
อา
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เป็นกำนันอย่างเงี้ยนะ
อา ๆๆครับ
มาไม่ติดคุกต่อไปก็เป็นรัฐมนตรีได้เราจะได้ขาดเป็นสักคนนะ
อื มๆ อื
งั้นถ้าให้
อืม
ม ๆ ๆ
มันเกิดเกิดขึ้นมาอีกนะจะได้ตัดตอนกำนันพวกนี้
ครับ
อื
เป็นรัฐมนตรีกันนะนะ
ม ๆ ครับ
นะครับ
โอเคครับ
นะ